ค่ะแตงโมพารวยขอกราบสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะ ทางหอเฮาปิดเนาะค่ะ แต่ว่าค่ะ แม่ครูก็ได้ทักหาทางแตงโมเนาะค่ะ ให้เขามาทำคลิปเสี่ยจวนค่ะ เพราะว่า งวดนี้ เสี่ยจวนจะมาให้แนวทางกับ เอฟ ซี เนาะค่ะ เพราะว่าปู่ตาค่ะ ได้กล่าวถึงเสี่ยจวนหลายครั้งเนาะค่ะ เสี่ยจวนอยู่บ่ได้ค่ะ เพราะว่าปู่ตาท้าชนเนาะค่ะเฮาก็จังมารอติดตามค่ะ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ทักมาถามมาเนาะค่ะว่า เสี่ยจวนอายุเท่าใดค่ะ เพราะว่าปู่ตา งวดนี้ปู่ตากล่าวถึงเสี่ยจวนดูเป็นพิเศษเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็เลย อยากรู้อายุเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาติดตามทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ถ้าบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะแตงโมก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่ค่ะเขามาติดตามแล้วค่ะ ไปฟังคำเว้าคำจา ไปฟังแนวทางจากเสี่ยจวนเนาะค่ะ ไปติดตามพร้อมๆกับแตงโมพารวยค่ะ
ทั่วประเทศเนาะครับเนาะหรือว่า เอฟ ซี ของเสี่ยจวนครับรอมาหลายเดือนแล้วเด้ครับที่เสี่ยจวนเพิ่นขอพักแน่ว่าท่านว่าครับพลาดงวดเดียวอ่าครับขอพัก
ค่ะ
ไอ้ทำลายทำลายตัวเจ้าของสามงวดเลยสามงวดซ้อนเลยบ่ให้แนวทาง
ทำโทษ ค่ะทำโทษตัวเจ้าของเองเลย
เอฟ ซีครับงวดนี้ครับอ่าเสียแต่ว่าเสี่ยจวนมันตีไข่แตกมาสองงวดได้แตงโม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมงวดแรกก็วิ่งแปดเนาะ
ครับ
แปดเข้างวดที่สองวิ่งสี่ตัวเดียวโคโลครับมายืนเบ้าอยู่หมองแอดยิ้มเบ้านี่ละ
วิ่งสี่สี่เข้า
ค่ะ
ครับมาสองตัวคือตะสวรรค์นี่ลีเด้ครับสายวิ่งสายเลียนครับได้กันทั่วหน้าทั่วตาเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาครับอ่ะทักทายไอ้สวัสดีครับเสี่ยจวน
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับครับ
สวั
ับ
หวัดดี
สดีค่
อ่าสวัสดี
ปีใหม่เด้
ะ
ครับเออ
อหวัดดีปีใหม่ครับ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
ค่ะ
ครับผม
หวัดดีย้อนหลังก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เออให้ เอฟ ซี สำหรับด้วยๆทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับอ่
สาธุ
ครับครับ
า ครับเป็นไงครับเสี่ยจวนสุปีใหม่นี่สำบายดีบ่ครับพ่อกัน
สบายดี
โอ
เอ้อก็ขึ้นฮอด
ครับ
เอฟ ซี คือเก่าล่ะ
คือฮอด เอฟ ซี คือเก่า
ค่ะ
แม่ขึ้นฮอดอยากอยากว่าแบ่งปันนะครับ
อ่า ครับผม
ค่ะ
ญาติตั้งแต่เลขบ่ถึงเท่านั้น
ครับ
ที่เอ่อ เนี่ยมันฝันเอาเนาะ
ครับผม
อันนี้มื้อนี้จักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าคิดว่าสิแม่นอยู่
ครับผม
ค่ะ
งวดนี้มีอย่างมาฝันครับมาแบ่งปันครับ
เออก็ฝันฝัน ฝันว่าคือคือไปประชุมอยู่อยู่อยู่ไก่เนี่ยยิ้ม
ครับผม
ค่ะ
แต่โง่เนี่ย คือฝันว่าไปไปประชุม งานนี้ยังหมดละ
ค่ะ
งานใหญ่นะครับไป
ค่ะ
ครับ
ไปกับลูกสาวนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เออประชุม ไปพักอยู่โรงแรมมัน โรงแรมมันห้องใหญ่ใหญ่ไหมมันเป็นเป็นเป็นใหญ่ๆอยู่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 ชั้นที่สาม
ค่ะ
ครับผม
ชั้นที่สามเนาะ
เออ
โรงแรมชั้นที่สาม
แมน ที่ว่าอยู่เปิดโรงแรมน่ะ
อืม
ยังเป็นอัน ยังเป็นอันไหนมันเป็นสาม เออมันเป็นห้อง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 ยาวๆนี่ไหมครับ
ครับผมโอ้โรงแรมเป็นห้องยาว
แมนบัดนี้
ค่ะ
บัดนี้ลูกลูกว่าจำห้องให้ดีเด้อพ่อเด้อว่าซั่น
ค่ะ
เออมันหลายห้องว่าซั่น
ๆครับผม
เออห้องของพ่อ เริ่มได้เจ็ดขึ้นไปว่าซั่น
ครับ
เริ่มได้เจ็ดขึ้นไปมันสิมี พ่อระวังเด้อว่าซั่นหามันหลง
โอ้ ให้นับห้องเออให้นับตั้งห้องที่เจ็ดขึ้นไป
มันเป็นห้องเป็นห้องเออ แมน
อืม
พ่อสิพักอยู่ห้องที่เจ็ดพ่อจะเข้าห้องผิดเด้อว่าซั่น
เออครับผม
บัดนี้บัดนี้ ผมเลยย่างเรียนออกไประเบียงหน้าหน้าห้องเนาะ
ครับผม
ย่างย่างไประเบียงหน้าห้องไปเบิ่งวิวเบิ่งหยังจังซี่ไหมครับ
ครับ
บัดนี้เห็นเขาประชุมกัน เห็นเขาประชุมกันอยู่ข้างในน่ะ
ครับผม
ผมเลยไปแอบฟัง ไปแอบฟังเขาว่า เขาเว้าเรื่อง เราเว้าเรื่องเลขเข้านี่แหละ
ครับผม
เว้าเรื่องกองสลากเข้าเนี่ยที่ที่เลขจะออกนี่
ครับ
ว่าผมได้ยินว่างวดนี้นะ จะให้เป่าล่างว่าซั่น
โอ้งวดนี้จะให้เป่าล่าง
เออเบิดเลยไหมครับ
โอ
ผมเลย้ตกใจว่าซั่นเอาคือ มาพักโรงแรมคือมีฮอตเลขฮอตเบอร์จังซี่จังซี่นะ
ครับผม
นี่แหละที่ที่ที่ว่างวดก่อนอ่ะ มันเป่าบนเลยเด้งวดนี้เห็นไหมมันเป่าล่างเด้อว่าซั่น
ค่ะ
อืมงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันเป่าบน
แมน
แต่ว่าความฝันงวดนี้ว่าสิเป่าล่าง
แมน
อ้าวฟังดีๆนะพี่น้องบาทนี่
แต่ผมเพิ่นบ่ระบุตู่เด้อครับเด้อว่าว่าเลขจะเบิ้ลล่าง
อืม
มันสิแม่นบ่แต่ผมได้ยินแบบนี้
ครับผม
บัดนี้ผมเลยกลับมาห้องผมผมอยากเขาได้ยินนะว่ามันเป็นความลับจังซี่นะ
ครับผม
ผมก็เลยคอยออกมาจังซี่นะ
ครับ
มาไปเข้าห้องบ่แม่น เลขห้องห้องใดเนาะฮะนี่มัน
อืม
มีแต่เลขเจ็ด
โอ
ค่ะ
เออมันมันมันเริ่มจากเลขเจ็ด
้
เจ็ดศูนย์ฮอดเจ็ดเก้าอยู่ห้องใดวะ
ค่ะ
จังซี่นะ
อืมครับผม
ประเด็น ได้ไปเคาะประตูนั่นถือของเจ้าของอยู่ จำได้ว่ามัน จักมันเจ็ดอย่าง
ค่ะ
จังสินะครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าเห็นเจ็ดตัวเดียว
เออ เห็นเจ็ดตัวเดียวที่ว่า มันเป็นสั่นสามเดี๋ยวผมว่า ต้องมีสามกับเจ็ดครับบนอย่างเดียวเลยผมจัดให้อัลบั้มสุดพิเศษเลยวันนี้ครับ
อื
ค่ะ
ม สามกับเจ็ดนี่บนอย่างเดียว
แมนเพราะล่างคนบอกเลยว่ามันจะเบิ้ลเขาบอกว่าจังเนาะ
ครับผม ครับผม <laughs> แต่ว่าล่างเพิ่นบอกแล้วว่ามันจะเบิ้ล
แมน
แต่ว่าบนนี่เสียนี่จัดให้เลยสามกับเจ็ดมาแท้แน่นอน
แมนสามกับเจ็ดมาแถวนั้นได้ยินครับป่ะพ่อดูดีๆนะ
ครับผม
ห้องเรา เลขเจ็ดขึ้นไปนะ
วิ่งวิ่งวิ่งสามกับวิ่งเจ็ด
เออวิ่งเจ็ดกับสามครับ
อ่าวิ่งเจ็ดกับสาม
ถ้าถ้า เอฟ ซี อยากได้นะวันนี้นะ
ครับ
วิ่งตัวละพันกันนะครับแต่บทเจ็ดกับสามขั้นนี้ได้ก็ได้พันหนึ่งครับผม
บ่ผิดหวังแม่นบ่ครับ
ไม่ผิดหวังเพื่อเพื่อถึงสองตัวอยากอายเขาเท่านั้นล่ะ
ครับผม คิดว่าสิเข้าบนเข้าล่างบ่เสียงวดนี้
กะเดี๋ยว มันใจบนนะครับ
มันใจบน
แมน
ครับผม
มันใจว่าบนอ่ะ ไว้มันจะออก สามเจ็ดศูนย์ไปสิก็ได้นะยังสิได้เครื่องหมายเครื่องหมาย
โอ้อาจจะสามเจ็ดศูนย์นั่นสี่ก็ได้เอาเขียนสามตัวครับสามเจ็ดศูนย์
แม่ เพราะว่ามันมันมัน สัตว์ที่สามแม่นบ่
ครับผม
เออแล้วก็วิได้เจ็ดเห็นว่า
โอ้ถือว่าเป็นให้ความให้โชคใส่ปีใหม่ด้วยนี่
ส่งให้ปีใหม่ ที ที เอฟ ซี บ่ได้ก็ผลรายงวดแล้ววันนี้ก็จะก็จะให้ได้นี่สินะ
ครับผม ครับผม
คิดว่ามันจะเป็น สามเจ็ดศูนย์หรือสามนี่สินะ
ครับอื
ที่ว่าผู้วิ่งก็ขอโทษด้วยห้ามออกสองตัว
ม ครับมันมาน้ำกัน
ก็ได้สิเออ
ครับหรือว่าศูนย์เจ็ดสามด้วยกันบ่เสีย
ก็ก็บ่แน่
ครับบ่แน่เพราะว่าเออเพราะว่าเสียว่าสามกับเจ็ดนี่มาน้ำกันมันบ่ครับ
แม่น มันบอกมันอยู่ที่สามกับเจ็ดเขาว่า
โอ้มีสามกับเจ็ด
แม่น
ครับจังไดสองตัวนี้ก็ต้องมา
ต้องติดครับต้องติด
ต้องติดอ่าครับผม
แต่เพื่อซื้อบ่ติดไอ้เศร้าเศร้าซื้อเลย
ครับ
แต่ว่าว่ามีซื้อสามกับเจ็ดว่าว่ามีสามกับเจ็ดว่าต้องซื้ออีกครับผม
ค่ะ
ครับผมว้าพี่น้องฟังดีๆเลยครับเด้อ
เอานะครับพี่น้องได้ยินแล้วนะครับ
เออ
ครับอ่าปูเขากับมีเจ็ดด้วยกันเด้
อ่า
ค่ะ
เออ
ของเสียกับมีศูนย์ด้วยกัน
ค่ะ
อ่า
สามปูมีโอเคปูเด้ครับ
ค่ะ
เออเออมันก็ ที่ว่าผมจับให้ด้วยครับแล้วผมจับให้ไม่ให้เอฟซีเล่นหลายตัวเนาะ
ครับ ครับอ่าจับให้เก่งๆมันบ่เสียงวันนี้
จับให้สามเออให้ให้เพิ่นเล่นตามตามผมมักนะ
ครับผม
ผมจะจับให้ด้วยลักลักสามนี่ก็พี่สามศูนย์ครับ
สามศูนย์นานอ้าวพี่น้อง
สามศูนย์นะครับ
สามศูนย์ สามห้าสามหกครับผมให้
สามศูนย์สามห้าสามหก
นะ
สามศูนย์สามห้าสามหกอันนี้รักสาม
แมน แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหก
เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหก
แล้วก็มีเท่าไหร่เรียกมีหกตัวเท่านั้นแหละครับ
ครับผม
ที่ว่าล่างเนี่ยจะเอาเบิร์ดตัวไหนแล้วแต่
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
ครับเจ็ดหก
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหก
เออ
ค่ะ
แล้วแต่ เอฟ ซี จะเอาตัวไหนเลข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 เบิร์ดนะครับ
ครับผม
เลขเบิร์ดคือเลขเป่านะครับนะ
ค่ะ
ครับ
เลขเป่าเลขคู่นะครับ
เลขเบิ้ลนี่คือเลขเป่านะครับเด้อ
เออ เลขล่างมันแยกได้ง่ายเพราะว่าผมได้ยิน
ค่ะ มีซ้ำหก
ได้ยินว่าเขาประชุมกันว่า
มีซ้ำ ซ้ำห้าซ้ำห้า
เขาประชุมกันว่าจะออก
เออตามให้
ออกเบิ้ล
เบิ้ลเบิ้ลล่างนี่สินะครับเพราะได้ว่าแสดงว่าเลขผมมันต้องอยู่ทั้งอยู่สูงมันจะเป็นบนเป็นว่า
ครับผม ครับผม
ค่ะ
โอ้เพราะว่าไอ้ขึ้นไปโรงแรมมันบอกขึ้นไปชั้น
แม้สักสามครับ
ชั้นสาม
ค่ะ
เออแต่วิธี รักรักเก็บไปเหมือนเรื่อยห้องนี่นะ
โอ
พ่อต้องจำห้องให้ได้นะว่าห้องอยู่ห้องไหน
้ โอ้ครับ
เดี๋ยวผมจำว่าทั้งหลังว่าเนี่ยเพราะว่ามันเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดห้าเจ็ดหกนี่แหละ
แต่แต่ว่าเก็ตมาแทนแน่นอน
แมนมันก็เป็นสัน
ครับบ่เก็ตแต่สามนี่ละ
นี่เจ็ดกับสาม อย่าได้มากต้องกันนั่นล่ะ
อยากจะมาคู่กันนั่นบ่ครับอ่าครับกันมาคู่กันเสียวันกัน
เออ
เอฟซีชอบตัว
ไว้เนาะ
เออกันแล้ว
ไหนก็จับใส่เลยนะครับ
สามสามเจ็ดเลย
เออขอ
สามกับเจ็ดนะครับจับ
เออขอขอโทษ เอฟ ซี ล่วงหน้าเท่านั้นล่ะ
ครับเอางวดเบิ่งนึงกันคือมาคักมาแน่เด้อเสียปล่อยตัวเดียวคูรูสี่คูรูนี่ไหม
เอองวดเออสี่ เออเนี่ยท่านว่าผมถึงสามงวด
โอ้
คือท่านว่าออกสามเทียนป่ะครับ
ครับ ครับผม
ที่ว่างวดแรกวันที่หนึ่งน่ะว่ามันออกเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งเนาะศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ ครับ
ผมให้วิ่งเจ็ดเดี๋ยวผมจับคู่บ่ถือผมมาเก้าครับ
เอ
ได้เลขวิ่งครับ
อ ครับผม
ที่ว่า งวดอันวันที่สองน่ะ
ครับ
วันที่สิบหกหรือสิบหกธันวาเนาะ
ครับผม
มันออกแปดห้าล่างอะผมก็จำแม่นโหด
อืมมา
ผมฝันว่าผมเอาปืนยิงฝรั่งเนาะฝรั่งสักลายเตรียมตัวให้ผมลองยิงอะนะ
ค่ะ
ครับผม
ปืนทะลุเดียวผมไม่ได้มาบอกเพิ่นฟังเนาะ
ครับ
ผมให้วิ่งแปดแต่ผมก็วันนี้ผมยิงผู้ชายผมว่าแปดห้าคือแม่นโหด
อืม มาโคตรมาคู่เลย
เออ
เออเดี๋ยวอันอันอันวันที่หนึ่งผมถึงจะวิ่งเจ็ด
ครับ
วันที่สิบหกผมถูกแปดห้า
อืม
จ่ายครึ่งเดียว แล้วก็
อืม
แล้วก็ได้อันวิ่งน้ำ
ครับผม
อืม
เงินมันเงินซี่ตัวเดียวที่โอ้ยไป ไม่ออกสองอัน
ออกสองออกออกสองอันนี่โพดพวกเรายิ้มกับป้าเรียกเสียเข้ามาแล้ววะ
อันนี้ผม ผมฝันแล้วผมไปบอกเขาว่าผมนอนกับผู้หญิงอะนะ
โอ
ผม้ผมผมได้บอกใส่ไปว่าให้เลขซีซะจังสิ
ครับ ครับไอ้ซี่ตัวเดียวโคโรยครับกันเนี่ย
เออ ตอนนี้ผมว่ามันต้องเป็นซีซีกับซีห้าซีหกเด้อ
เออ
ครับผม
บัดนี้ซีห้าซีหกกันเต็ม
ครับ
เออ
ให้เครื่องเดียว
อื
ผมเลยมามาผมได้เอาซีซี
ม ครับ
ก็ได้ถือหลายอย่างน้อยได้ได้
เออ
ได้อันละ อันละล้าน
ป้า
อืม
แตกอันละล้านพี่น้อง
เออเลขฝันนำโชค
อันละล้านละ
อ่าครับ
เนาะ
สิบหกกับสามสิบได้อันอันละล้านครับผม
ครับถึงน้อยๆเด้นี่
เออ
ครับอันละล้าน
ค่ะ
มันเสียหมดมันมันวิ่งเที่ยวอะไรกันเท่าเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม
นี่ว่ามาวันที่หนึ่งแหละเก้าเจ็ดผมมัก ผมเลยมักได้เจ็ด
เออ
ผมเลยบ่ถือหลายนะครับ
เออ
ครับผม
แต่วิ่งเขาได้งวดได้ได้ก็ได้สองงวดแล้ว
งวดนี้สามกับเจ็ดน่าจะมา
มามาสิมันต้องมาอยู่แล้วแหละ
มามา ครับอาจจะมาคู่เลย
ฝันดีป่านนี้
ครับ
ก็ได้นะ
เสี่ยจวนนี่ฝันบ่เคยพลาดครับขอแต่ฝัน
เอออยากให้มาอยากผมก็มีความสุขถามผมมาหา เอฟ ซี เนาะ
ครับผม คิด
ผมอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ไหมครับ
ครับ
เอ่อถ้าถ้า เอฟ ซี บ่ถือผมก็เสียใจดิ
ครับผม
ค่ะ
ผมอยากให้เรียกของเขาอยากให้มันออกจริงๆนะครับ
ครับถ้าเริ่มปีอันนี้มานี่สองงวดซ้อนแล้วเด้
สองสามงวดเลย
สามงวดแล้ว
สามงวดแล้ว
สามงวดได้แล้วงวดงวดเก้าเกียรติบ่หนักเอาไง
ครับ ครับว่าหนักปานใดแม่นบ่ครับ
ว่าหนักว่าหนักแปดหากับสี่สี่นี่ล่ะ
ครับผม
ว่าเลยขอโทษเจ้าของ
ครับ
ป้าเรียนแห้งแท้
<laughs>
ไม่ได้กันทีอีเด้
งวดนี้บ่ครับ
ครับมั่นใจอีกละ
มั่นใจอีกแล้ว
มั่นใจ เออ
ถ้าไผซื้อบ่บ่มีสามกับเจ็ด บ่ซื้อละเลขเสียดายเงิน
อ่ะเสี่ยจวนว่างวดนี้คันเอฟซีท่านใด
เอฟซีเสียจวนอย่าลืมนะครับ
อ่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เออ
บ่ติดสามกับเจ็ดบ่ต้องซื้อมันเสียดายเงินว่าซั่นว่า
มันบ่จะซื้อไปอย่างไรบ่ค่อยสิถือเนาะ
ค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
เอา
อันนี้ผมฝันว่าได้คักๆนี่นะผมเห็นคักๆผมว่ามันสิออก
ครับผม
นี่ละบ่มันสามเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสามศูนย์นี่แหละมันก็ใกล้ๆกันนี่ละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นั่นว่าล่ะ
ครับ
ครับ เอฟ ซี ว่าสวัสดีครับเสี่ยจวนนั่นแหละจ้าบรม
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
โตครับขอให้ปังปังงวดนี้ก้าวท่านว่าอ่าครับผม
เออได้อยู่แล้ว เอฟ ซี เพื่อมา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 พักคลิปนี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
คิดว่าต้องถูกอยู่แล้ว
ครับ
ครับขอให้ได้โชคกันทุกคนนะครับ
เพราะว่าฝันคักป่านนี่เนาะ เออฝันมาเห็น โรงแรมสามชั้น
ครับผม
เออ
อยู่ห้องที่เจ็ดอ่า
เราเออเออผมอยู่เออเออมันเขาจะเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่เกียรติขึ้นไปนะครับ
ครับ
ครับผม
ไม่รู้เกียรติตัวไหนอย่างนี้
เจ็ดตัวไหนไม่รู้อ่า
ไม่รู้แต่ว่าลูกสาวผมบอกว่าให้พ่อจำไว้ดีๆเด้อห้องเรามันมันคล้ายกันหมดในโรงแรม
ครับ
ครับผม
มันจะมีเกียรติ ผมคิดว่าจะเป็นเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดเจ็ดอะไรเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ
โอ้เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหก
ครับ เออไปหยิบไปจับกันนะครับ
เออไปยิบไปอะไรผมได้ยินของผมแล้วก็ยิบไว้
นะครับ
ครับมันตัดประทันเด้
บ่ทัน
เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า
ห้าเจ็ดหก
เจ็ดหกครับ
สามศูนย์สามห้าสามหก
เลขผู้อื่นดังผมบ่อยากจังเลยผมอยากจะเลขผมดัง
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ครับกันเสียจวนได้มากแล้วจะชื่อยากยาก
เออ
ค่ะ
เลขผู้อื่นดังผมบ่ตกใจจักเม็ดถ้าเลขผมดังผมอยาก
ครับผม
เอฟ ซี ผมซื้อว่าได้
ครับผม
เออเพราะว่าผมบอกไปแล้วมันถือคนที่
ครับผมบอกน้อยๆแคนๆครับ
ค่ะ
เออก็ให้ซ้ำนี่แหละก็ให้ซ้ำนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรื่องร่างขึ้นว่าจะเบิ้ลจะกี่
ค่ะ
โอ
เบิ้ลตัวใด้
เลขด่างจะเบิ้ลฟังดีๆนะครับเด้อ
ค่ะเลขล่างเนาะ
ให้ผมจับไว้ลองเบิ่งยักสองตัวเนาะเบิ้ลเนาะ
จับครับอ่าจับให้เอฟซีครับ
หามันถือ
อ่าลองลองลองดูนะครับ
ครับผมหามันถือกนะครับเด้อ
เอฟซีสายบุญ
ลองดูเด้อหามันถือครับผมให้
เอาไป
ครับ
พิจารณานะครับ
ไอ้พิจารณาเบิ่งว่าผมจะจับแม่นบ่ แต่ยักสองคู่ซาเบิ้ลน่ะ
ครับผม
เอาเอา เอาตัวหนึ่งหนึ่งซะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ครับ
แคนแคนเลย
หนึ่งหนึ่งแล้วก็เอาตัวไหนอีกมาเอาเจ็ดเจ็ดไป
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับผม
เออตัวเดียวกันนะเนี่ยเลขตัวเดียวกันเลย
เออ
อืม
เพราะว่ามันมันหามันไปไปอยู่ทางสัตว์เนาะ
ครับผม
ครับ
เออ หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดผมจับให้
ครับ อ่าอย่าจวนจับให้เบิ้ลนะครับ
อ้าวแล้วก็ยังให้ก็ยังให้ถือบนล่างคักแต่ว่า
<laughs> อ่าให้แนวทาง เอฟ ซี ครับ
เออให้ลองมาเรื่องว่ามากกับซื้อไปตัวอื่น
อ่า
ค่ะ
ลองเบิ่งกันสินะครับ
ถือว่าของขวัญปีใหม่เนาะเสียเนาะครับผมถือว่าเสี่ยจวนเพิ่นให้ของขวัญปีใหม่ เอฟ ซี
แบน
ยินค่ะขออนุญาตไอเสี่ยจวนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี ถามถามมาว่า เอฟ ซี สังเกตว่าปูคือเว้าถึงเสี่ยจวนหลายแท้อาจจะเป็นอายุค่ะ
อ่า ครับ
เอฟ ซี อยากทราบอายุของเสี่ยจวนค่ะ
โอ้อายุก็อันเดียวกันอีกละห้าสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะเพราะว่าปู่
ห้าสิบเจ็ดปี
นั่นไง
ตาแปลกๆปู่ตาเว้าถึงแต่เสี่ยจวนค่ะงวดนี้เนาะค่ะ
เออห้าสิบเจ็ดปีห้าสิบเจ็ดขวบบ้านขึ้นเขาขึ้นเขาแท้บ้าง
เข้ากับเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดเด้
ค่ะ
ก็ยังว่า
ครับ
ค่ะ
ไอ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ครับผม
ว่า เออมันสิแม่นบ่คือคือปูว่าบ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปูอยากท่าด่วนครับเสี่ยจวนว่า
ค่ะ
ครับค่าด่วนกับเสี่ยจวนทั้งวันนี่
ค่ะ
เออผมพันว่าอยู่ปูถามหาเจ้าไอ้จวนว่า
ค่ะ เอฟซีเลยสงสัยเนาะค่ะ
ผู้ว่าเสี่ยจวนประกล้าฟันธงคือพอหรอกันว่าฟัน
เอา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 ว่า
ค่ะ เอฟซี
มันท่าด่วนเนี่ยแต่ว่าท่าด่วนก็ปูดอกแล้วของปูหลักกับเขาอยู่บ่
ค่ะ
ครับ
ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ผมเป็นสายฝันดิ
ครับอันนี้สายฝันเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ
เออสายฝันแต่ฝันบ่ได้ก็คือบ่ได้เห็นมา
ครับผม
ค่ะ
ถ้าฝันได้ก็จังได้จังซี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
เออของปู่เพิ่นฮู้จักเนาะผมก็บ่ฮู้จัก
ครับ ครับ
เออผมก็บ่คักนั่นด่วนกับเพิ่นดอกแต่ของผมมันเข้า
ดีบ่ดี
ค่ะ <laughs>
ดีบ่ดีตัวเลขของเสี่ยจวนงวดนี้สิเขา
ค่ะ
ครับเพราะว่าปู่ก็ถามถึงเบาถึงเสี่ยจวนดู
ค่ะเอฟ
ครับ
ซี เลยสงสัยว่าอายุเสี่ยจวนจักปีนะคะ
ก็เจ็ดสิบอาห้าสิบเจ็ดปี
ค่ะ เอฟ ซี เลยจับให้สามตัวสามเจ็ดห้าค่ะ
สามเจ็ดห้า
อ้าวถึงอีกล่ะ
<laughs> เออถืออีกแล้ววันนี้เอา
เออถึงแล้วถึงอีกเลย
เออ
ค่ะ
เนาะคือคือคือที่ว่าผมกะว่ามันเลขศูนย์ถึงยังน่ะสามเจ็ดศูนย์ว่าคือสามเจ็ดห้าอันว่า
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็ได้ตี
เอากะเอากันทั้งสองผมว่าสามเจ็ดห้ากันหนึ่งบ่ครับ
เอามันมีบ่สามเจ็ดห้าเขาเลยเขียน
มีแต่สามเจ็ดศูนย์ครับ เอาเอาเอา
เด้อ
ค่ะ
สามเจ็ดห้านะบอก
สามเจ็ดห้าสามเจ็ดหกดิ
ครับสามเจ็ดห้า
ค่ะ
สามเจ็ดหกนั่นบ่
ครับ
สามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดห้าสามเจ็ดหกเด้ผม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เออแล้วก็เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามห้า
ครับ
สามสามเจ็ด
เจ็ดสามหกเออ
สามเจ็ดหกนี่น่ากลัวนะเป็นเลขพี่น้องเลยนะ
เหรอ
ครับ
เออลองดูเผื่อเผื่อมันถูกอย่างนี้ครับ
ครับเจ็ด
ผมไม่อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นผิดหวังดอกที่ผมมาที่ผมก็มีความสุขนะครับมาบอกให้ เอฟ ซี เพิ่นฟัง
ค่ะ
ครับผม เอฟ ซี ก็คิดฮอดเสี่ยหลายครับ
แม่น
ครับผมหลายผู้หลายคนนะครับเพิ่นเคยได้โชคได้หมานำที่เพิ่นได้ได้มาแท้ๆนี่ก็สองงวดซ้อนแล้วที่ได้น้ำเสียเพิ่น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ผมก็บอกใส่มาอยู่ดีเลยเนาะมันก็เนาะ
แม่นครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดไปวิ่งไปแล่นโอ้ยเขาเตรียมๆเลย
ผมก็อยากบอกความฝันให้เพิ่นฟังเพราะว่านั่นเนาะเพราะว่าฝันล่ามกแท้
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ฝันล่ามกเป็นเรื่องพิเศษซีว่านี่แม่
เออ
เห็นว่าเขาตีสี่หาก็ยังไม่ได้หาอยู่เนาะ
ครับ
หาสี่สี่
เออ ครับหาซีซี
แม่น
อืมเออเสียจวนตีหน่อยๆนึงวันนึงก็สี่หาแต่ว่าเลขมันออกหาซีซี
เออสี่ห้าสี่หก
ค่ะ
สี่ห้าสี่หกเนาะว่า
ครับผมเออ
ค่ะ
กับสี่สี่เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
เออ
เมื่อนี้ก็ก็บ่หลายคู่
ครับ
สามารถรักเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
ครับ
เจ็ดห้าเจ็ดหกเท่านั้นเนาะ
ครับคันละลักสามเลยเสีย
ก็สามศูนย์สามห้าสามหกก็คือกัน
สามศูนย์สามห้าสามหกครับผม
เรียกล่าเขาก็ให้สองคู่กับหนึ่งหนึ่งครับเจ็ดเจ็ดกับพ่อ
ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่าเรียก
หอมปากหอมคออ่านบ่ล่ะ
ครับให้หอมปากหอมคอ
ค่ะ
คือว่า
ครับให้บนให้ล่าง
ต้องถูกอีกแหละ
ค่ะ
ต้องถูกแน่นอนล่ะผมอยากผมอยากมาเล่าให้ฟังเรื่องน่ะความ
ครับผม
ค่ะ
ฝันตัวนี้
เป็นส่งมันๆอยากมาเว้าให้ฟังกันบ่เสียงวดนี่
แม่นคือต้องเอ็มซีเอาเราเอาลำอยู่เลย
คิดนำ เอฟซี ครับผม
อยากให้มันถูกนะครับ
ครับ
ให้มันถูกใส่ปีใหม่วันหนึ่งแล้วส่งท้ายซะ
ครับผม
ค่ะ
ให้มันถูกซะเนาะวัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ลองเบิ่งนะครับเนี่ยผู้อื่นดังกับยาเลย
ครับผม
เดี๋ยวของผมอย่าดังอยากให้มันถืออยากให้ได้ของได้เลย
<laughs> เออ ว่าอยากดังแต่ว่าอยากให้ถือให้ เอฟ ซี ถือทุกงวด
แม่ใจถูกทุกงวดนะ
จะได้
ครับผม
ครับ
เอฟซีซื้อได้ครับ
อ่าครับผม
อยากให้เอฟซีซื้อได้นะครับ
เออ
ครับ อ่า ครับก็ขอ
จะได้กับแม่น
ครับขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนได้หลายครับที่ยากปานใด
ครับทีมงานขอขอบคุณเสี่ยจวนนะครับ
ครับก็มาแบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศได้โชคได้หมานำครับอ่าเสี่ยจวนเพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญไปส่วนหนึ่งได้แตงโม
แม่นเฮ็ดเอา
ค่ะ
ครับเพราะว่าอัน
กันละ
เอฟ ซี ได้ เอฟ ซี ก็ฝากปัจจัยสุดนี้มาร่วมบุญกับปู่เฮา
เออ
ค่ะ
ครับ
ครับถือว่าเสี่ยเพิ่นก็ได้อ่า เฮ็ดบุญนำคือกัน
ใจบุญครับเป็นสะพานบุญครับผม
ครับอันนี้แหละครับอ่าเพิ่นสิยากเพิ่นได้เพิ่นก็มาคือมื้อนี้ได้ฟังเสียงสดๆ
เออ
ค่ะ
อ่ะ
เออได้เห็นตัวเป็นแล้วคือ
แล้วก็มาจับสาม เออสามตัวบนสองตัวล่าง
มาแล้วก็จัดให้
ค่ะ
อ่า
อัลบั้มชุดพิเศษเลยนะ
จัดชุดพิเศษให้เลย
ค่ะ
แล้วก็
ครับผม
จัดให้เพิ่นหมดแล้ว
เออ
ครับครับ
อ่าอ่า
ครับ
เอาซะละเนาะ
ค่
ครับครับ
เอา
ะ
ผม
สุดท้ายนี่เนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
เอาให้พรกับพี่กันนะ
อวยพรปีใหม่ครับอวยพรปีใหม่
ครับครับ
อายุวันโนสุขังพระลังอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
ครับ สาธ
ส
เอฟซีเด้อ
ุ
าธุสาธุ
ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนทุก
เออ
คร
คนครับผมสวัสดีครับสวัสัดีครับ
คร บสาธุสาธุครับผม
ับสาธุสาธุ
ครับ
ครับขอบคุณขอบคุณไอ้ไส้หลายๆด้วยครับเด้อหรือว่าเสี่ยจวนสายบุญ
ค่ะ
อ่าเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตนะครับเนาะหรือว่าสายฝันเงินล้านอ่าหรือว่าอ่าเลขวิ่งเงินล้านครับเพิ่นมาให้แนวทางมื้อนี้ครับให้แคนแคน
ค่ะ ค่ะ
สามตัวบนแล้วก็จับสองตัวบนให้พร้อมแล้วก็แคนแคนสองตัวล่างให้พร้อมโอ้ยกี่แม่นได้แคนหลายครับขอบคุณขอบคุณหลายๆคร
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณคร
ับอ่าครับผมอ่าบ่รบกวนได้ไส้ละบาดครับ
ั บ
ค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ หลังจากค่ะ แตงโมได้ทำคลิปของเสี่ยจวนแล้วก็สิเอาแนวทางมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะเสี่ยจวนเนาะเพิ่นฝันค่ะงวดนี้ค่ะงวดที่แล้วค่ะ เสี่ยจวนบ่ได้มาให้แนวทาง แต่ว่าก็มาร่วมงานแต่ว่าก็ให้เนาะค่ะ ให้วิ่งซีเนาะค่ะ วิ่งซีแล้วก็ซีหาเนาะค่ะสำหรับแนวทางเสี่ยจวนงวดที่แล้วเข้าค่ะงวดนี้เสี่ยจวนอยู่บ่ได้ค่ะ คิดนำ เอฟ ซี เนาะค่ะก็เลยมาค่ะให้แนวทางค่ะสำหรับแนวทางของเสี่ยจวนงวดนี้เนาะค่ะเสี่ยจวนค่ะฝันว่าไปพักอยู่โรงแรมเนาะค่ะ ที่ค่ะโรงแรมค่ะชั้นสามเนาะค่ะห้องเบอร์เจ็ดค่ะชั้นสามห้องเบอร์เจ็ดเนาะค่ะเสี่ยจวนเฮาก็เลยค่ะ ให้แนวทางเนาะค่ะสำหรับสายฝันค่ะ เสี่ยจวนก็เลยบอกว่าวิ่งสามกับวิ่งเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องแตงโมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับเสี่ยจวนค่ะ จับให้สามโตเนาะค่ะ ก็คือสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหก สามเจ็ดห้าค่ะ ค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามไทยมาหลายเนาะค่ะ ว่าอายุของเสี่ยจวนเท่าใดค่ะ แตงโมก็ได้ถามให้แล้วเนาะค่ะ เสี่ยจวนอายุได้เจ็ดสิบห้าปีเนาะค่ะ ค่ะสำหรับเสี่ยจวนจับให้หลักเจ็ดเนาะค่ะ ก็มีอยู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหกค่ะสำหรับหลักสามเนาะค่ะ เสี่ยจวนจับให้ก็คือสามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามหกเนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่าค่ะสำหรับเลขล่างเนาะค่ะ เสี่ยจวนจับให้ค่ะ ให้ระวังเป่าระวังเบิ่นเนาะค่ะ เสี่ยจวนจับให้สองตัวเน้นๆก็คือหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะเฮากับพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะมักก็ตามบ่มักเฮาก็จังเลื่อนผ่านเนาะค่ะ ทางช่องให้เป็นแค่แนวทางค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้สายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่สละเวลานี่ค่ะ เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องแตงโม ให้ร่ำๆรวยๆค่ะ ให้ถูกหวยถูกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ